เรื่องราวของขุนศึกทั้ง 7 ของแม่ทัพตระกูลหยาง สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่อง สุภาพบุรุษตระกูลหยาง หนังในปี 2013 มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในช่วงสงครามของสองแคว้นที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงแผ่นดิน ขยายการปกครอง แคว้นต้าชิงปกครองโดยฮ่องเต้ ส่วนแคว้นเหลียวปกครองด้วยไทเฮา ทั้งสองแคว้นสู้รบกันมาอย่างยาวนาน โดยแคว้นต้าชิงมีแม่ทัพผู้เก่งกาจฝีมือในการรบไม่น้อยหน้าใครเขามีชื่อว่าแม่ทัพหยาง ชนะศึกการรบกับแคว้นเหลียวทุกครั้งในการออกรบ จนแม่ทัพหยางได้สังหารแม่ทัพของแคว้นเหลียวได้สำเร็จ หลังจากนั้นเป็นต้นมาแคว้นเหลียวก็ไม่มีผู้นำทัพในการโจมตีแคว้นต้าชิงศึกสงครามได้สงบลง อาจจะรอเวลาที่แคว้นเหลียวกลับมาเปิดศึกอีกครั้ง แม่ทัพหยางอยู่กับภรรยาอย่างฮูหยิน และทั้งคู่ได้มีลูกชายทั้ง7คน ทั้ง7คือนักรบฝีมือดีของกองทัพ จนมาถึงวันที่ฮ่องเต้ได้เปิดการต่อสู้ เพื่อจะหาคู่ครองให้กับองค์หญิงไฉชายหกที่รักกับองค์หญิงไฉอยู่แล้ว จึงอยากจะเข้าประลองการต่อสู้ในครั้งนี้ จึงเข้าไปขออนุญาตกับพ่ออย่างแม่ทัพหยาง แต่แม่ทัพหยางเขาไม่อนุญาตให้ชายหกลงการต่อสู้ในครั้งนี้ เหตุผลที่พ่อไม่ต้องการให้ชายหกลงการประลอง ก็เพราะว่าคนที่เสนอการประลองในครั้งนี้ให้กับฮ่องเต้นั่นก็คืออำมาตย์พาน ผู้ที่ต้องการให้ลูกชายของเขาเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว เป็นการล็อกผลการประลองตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำตระกูลพานและตระกูลหยางเป็นที่ปรึกษาของฮ่องเต้มานาน และยังเป็นอริไม่ลงรอยกันมานานแล้ว แต่ชายหกทำการประลองก็ยิ่งจะทำให้อำมาตย์พานไม่พอใจ ตอนนี้บ้านเมืองกำลังอยู่ในสงคราม จะมาแตกคอกันเองในสองตระกูลไม่ได้ และนี่คือคำสั่งของแม่ทัพหยาง ห้ามชายหกลงการประลองโดยเด็ดขาด จนถึงวันที่ทำการประลองการต่อสู้ โดยลูกอำมาตย์พานได้ชัยชนะคู่ต่อสู้ โดยใช้วิธีสกปรกใช้ลูกเหล็กขว้างใส่คู่ต่อสู้เพื่อตัวเองจะได้ชนะทำให้ชายเจ็ดที่เห็นพี่ชายตัวเองกำลังจะเสียคนรักไป จึงกระโดดเข้าประลองกับลูกชายของอำมาตย์พาน การประลองระหว่างทั้งสอง ลูกชายอำมาตย์พานไม่มีฝีมือที่จะต่อสู้กับชายเจ็ดได้เลย ก็ทำให้ลูกชายของอำมาตย์เกิดอุบัติเหตุเลื่อนลูกเหล็กของตัวเองหัวกระแทกเข้ากับไม้อย่างจัง และนั่นก็ทำให้ลูกชายของอำมาตย์พานถึงแก่ความตาย การกระทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้อำมาตย์พานเสียใจ และแค้นใจตระกูลหยางขึ้นไปอีก แม่ทัพหยางรู้ข่าวก็ยิ่งโกรธอย่างมากทำไมไม่เชื่อฟังเขา แม่ทัพหยางจึงทำการลงโทษลูกทั้งสอง ชายเจ็ดผู้ที่ลงการประลอง ส่วนชายหกที่เห็นน้องตัวเองลงการประลอง แล้วไม่ยอมห้ามก็ต้องโดนทำโทษเช่นกัน ผู้เป็นพ่อเสียใจไม่น้อยที่ต้องลงโทษลูกแบบนี้ แต่นี่คือวิธีสั่งสอนให้รู้ถึงความผิด แม่ทัพหยางจึงพาลูกทั้งสองเข้าไปหาฮ่องเต้เพื่อแสดงความรับผิดชอบอำมาตย์พานและลูกสาวของเขาก็เข้ามาทูลกับฮ่องเต้อยากให้ฮ่องเต้สั่งลงโทษลูกชายของแม่ทัพหยางให้ประหาร7ชั่วโคตรโทษฐานที่ฆ่าลูกชายของอำมาตย์องค์หญิงไฉก็เข้ามาบอกว่านี่เป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าฮ่องเต้ที่ไม่สนใจเรื่องนี้กับคำขอที่จะให้ประหารตระกูลหยาง7ชั่วโคตรฮ่องเต้ทำอย่างนั้นไม่ได้ฮ่องเต้จึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ จนมีนายทหารเข้ามารายงานกับฮ่องเต้ขนาดนี้ป้อมสัญญาณด่านเหนือได้ส่งสัญญาณถูกทัพของแคว้นเหลียวเข้าโจมตีสงครามใกล้เข้ามาทุกทีแล้วดูจากสัญญาณที่เต็มไปหมดนี่เป็นการเปิดศึกลุกลามเต็มรูปแบบแคว้นเหลียวเป็นศัตรูร้ายที่น่ากลัวฮ่องเต้จึงอยากรู้ว่าตอนนี้ใครเป็นคนนำทัพของพวกแคว้นเหลียวและคนที่นำทัพนั่นก็คือลูกชายของเยลู่หยวน เมื่อ10 ปีก่อนแม่ทัพหยางได้สังหารแม่ทัพเยลู่หยวนไปและตอนนี้ลูกชายของเขากำลังนำทัพเพื่อต้องการมาแก้แค้นและเข้าตีแคว้นต้าชิงเขามีชื่อว่าแม่ทัพเยลู่แม่ทัพคนนี้เป็นนักรบที่มีฝีมือและสติปัญญาเก่งในการวางแผนรบพวกแคว้นเหลียวยกย่องเขาเป็นผู้กล้า ฮ่องเต้จึงออกคำสั่งให้แม่ทัพหยางนำกำลัง 60,000 นายไปจัดการข้าศึกพวกนี้ให้หมดแต่อำมาตย์ผานที่ต้องการแสดงฝีมือของตัวเองเขาจึงขออาสานำทัพสู้ศึกในครั้งนี้เองเขาอ้างว่ามันคือฝันสูงสุดของลูกที่เสียไปฮ่องเต้ที่เห็นอำมาตย์ทำเพื่อลูกจึงยอมให้อำมาตย์ผานเป็นผู้ควบคุมกองทัพสูงสุดและให้แม่ทัพหยางเป็นทัพหน้าบุกโจมตีพวกมันฮูหยินภรรยาของแม่ทัพหยางกังวลใจในการศึกครั้งนี้สามีของเธอไม่ได้ทำศึกมานานกว่า10 ปีแล้วฝีมืออาจจะไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนที่ยังหนุ่มมีแรงในการต่อสู้แถมอำมาตย์ผานได้มาควบคุมกองทัพใหญ่อีกที่ตอนนี้อำมาตย์ผานต้องการจะให้ตระกูลหยางตายทั้งตระกูลอยู่แล้วเขาอาจจะทำให้แม่ทัพหยางเป็นอันตรายก็ได้แต่แม่ทัพหยางก็บอกกับภรรยาไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เขาสู้ศึกกับแคว้นเหลียวมานานหลายปีไม่เคยแพ้และครั้งนี้ก็เช่นกัน ส่วนลูกทั้ง7ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ในการออกรบให้กับพ่อชายห้าเก่งในการปรุงยาดูแลคนเจ็บชายห้ายังรู้สึกไม่ดีในศึกครั้งนี้ชายสี่จึงบอกน้องไม่ต้องเป็นห่วงพ่อของพวกเขาไม่เคยแพ้ในสนามรบและต้องนำชัยชนะกลับมาได้แน่ชายเจ็ดที่ไม่เคยออกรบสักครั้งก็อยากจะช่วยพ่อในการศึกครั้งนี้แต่ชายสองก็ห้ามไว้ก่อนการสงครามไม่ได้ง่ายอย่างนั้นสมอำมาตย์พานก็ไม่ได้เก่งในการสงครามยิ่งให้เขามาควบคุมทัพแบบนี้ก็ยิ่งทำให้พ่อของพวกเขามีภัยและชายหนึ่งผู้ดูแลน้องๆก็ยังรู้สึกเป็นห่วงพ่อของตัวเองเช่นกันจนมาถึงวันที่แม่ทัพหยางได้ออกเดินทัพและได้เข้าโจมตีของทัพเดี่ยวที่ทะเลทรายทอง ทัพหน้าแม่ทัพหยางเข้าโจมตีทัพของข้าศึกแม่ทัพเยลูที่เห็นผู้ที่ฆ่าพ่อของตัวเองในสนามรบเขาแค้นใจและเขามีแผนที่จะทำให้ตระกูลหยางต้องเจ็บปวดมากกว่าที่เขาได้รับแม่ทัพเยลูจึงสั่งให้กองกำลังเสริมเข้าโจมตีตีขนาบซ้ายและขวากำลังคนของพวกมันมีมากอำมาตย์ผานที่คุมทัพก็เห็นแล้วว่าถูกซุ่มโจมตีเขากลับสั่งให้ถอยทัพทันทีโดยทิ้งทัพของแม่ทัพหยางอยู่กลางข้าศึกเหมือนปล่อยให้แม่ทัพหยางถูกฆ่าตายในสนามรบทัพเสริมจึงไม่มีอีกแล้วแม่ทัพหยางต้องพาทหารตัวเองหนีรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ แม่ทัพหยางโดนลูกธนูเข้าด้านหลังเต็มๆเขาก็ยังฝืนที่จะต่อสู้และที่ที่พวกเขาจะปลอดภัยจากศัตรูนั่นก็คือหุบเขาหมาป่าแม่ทัพแยลูกลับสั่งสัญญาณถอยทัพเปิดทางให้แม่ทัพหยางไปยังหุบเขาหมาป่าเพราะนั่นคือแผนการของแม่ทัพแยลูให้พวกแม่ทัพหยางรอดชีวิตและจะไปปิดเกมที่นั่น แม่ทัพหยางจึงได้ตีฝ่าข้าศึกและหนีรอดไปได้ส่วนฮูหยินที่เป็นห่วงสามีของตัวเองเธอจึงเข้าไปหาท่านอาจารย์ผู้ที่เห็นอนาคตและทำนายในการออกศึกทุกครั้งแต่ครั้งนี้ท่านอาจารย์ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแม่ทัพหยางจะได้รับชัยชนะได้หรือไม่ท่านอาจารย์ไม่อาจจะฝ่าฝืนลิขิตของสวรรค์ได้ท่านอาจารย์ก็ได้แต่เขียนข้อความให้กับฮูหยิน ฮูหยินได้กลับมายังบ้านของตัวเองก็เห็นคนของสามีที่ได้รับบาดเจ็บที่รอดตายมาได้บางส่วนแต่สามีของฮูหยินไม่ได้กลับมาด้วยลูกทั้ง7กำลังดูภูมิศาสตร์ในการต่อสู้ตอนนี้ทัพของพ่อของพวกเขากำลังถูกทหารของแคว้นเหลียวปิดล้อมไปไหนไม่ได้หลบซ่อนตัวอยู่ที่หุบเขาหมาป่าฮูหยินและลูกๆกังวลใจในเรื่องนี้เช่นกันฮูหยินจึงเรียกชายหนึ่งเข้ามาคุยกันสองคนมีเรื่องที่ชายหนึ่งต้องรู้และนี่คือข้อความจากท่านอาจารย์ข้อความที่เขียนไว้ว่า7พี่น้องจะจากไปมีเพียง6จะกลับมาชายหนึ่งเขาสัญญาจะพาพี่น้องทุกคนกลับมาให้ได้รวมถึงพ่อของพวกเขาเช่นกันแต่ถ้าจะตายขอให้เขาเป็นคนที่เสียสละให้น้องๆได้ปลอดภัย แต่ฮูหยินไม่ต้องการที่ให้ทุกคนตายลูกๆทั้ง7ตกลงกันที่จะออกทัพเพื่อไปช่วยพ่อของพวกเขาให้ได้ฮูหยินจะปล่อยให้ลูกๆไปแบบนั้นไม่ได้จะต้องขออนุญาตฮ่องเต้ซะก่อน ฮูหยินจึงรีบเข้าไปหาฮ่องเต้เพื่อขออนุญาตยกทัพของลูกชายไปช่วยพ่อของพวกเขาและนั่นก็ทำให้ฮ่องเต้ได้อนุญาตให้ทัพทหารเดินทางไปช่วยแม่ทัพหยางลูกทั้ง7ฮูหยินฝากชายหนึ่งดูแลน้อง6และน้อง7ด้วยเพราะนี่จะเป็นศึกครั้งแรกของทั้งคู่ และทัพของพวกเขาก็ออกเดินทางทัพม้าเล่นควบม้าไปยังหุบเขาหมาป่าและได้ผ่านสนามรบทะเลทรายทองที่เต็มไปด้วยศพที่ถูกฆ่าตายและเสียประจานเต็มไปหมดพวกเหลียวโหดเหี้ยมอย่างมากและนี่คือธงของตระกูลหยางจนพวกเขาได้มาเจอกับข้าศึกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งทัพรอพวกเขาอยู่พวกมันมีมากกว่าแต่พวกเขากลับไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใดและชายหนึ่งก็สั่งให้โจมตีทันทีฝ่าพวกมันไปให้ได้โดยพวกเขาได้โยนถุงน้ำมันเข้าหาศัตรูและยิงให้ถุงน้ำมันแตกตามด้วยลูกธนูไฟเผาพวกมันขบวนรบของพวกมันแตกพ่ายและพวกเขาก็สามารถฝ่าพวกมันออกไปได้แต่จุดหมายของพวกเขานั่นคือหุบเขาหมาป่า ขุนนางที่อยู่กับแม่ทัพแยลูจึงถามแม่ทัพไปว่าที่แม่ทัพได้ปล่อยลูกทั้ง7ของแม่ทัพหยางไปก็เพื่อไปหาแม่ทัพหยางที่หุบเขาหมาป่าทำไมถึงทำแบบนั้นในเมื่อพวกเขามีกำลังคนที่มากพอจะฆ่าแม่ทัพหยางและลูกๆของเขาก็ได้และขุนนางก็ไม่เห็นด้วยที่มาเสียเวลากับตระกูลหยางแบบนี้พวกเขายังมีศึกที่ยิ่งใหญ่ที่เมืองหวนโจวที่ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับทัพของต้าชิงพวกเขาควรมุ่งโจมตีทัพหลวงเป็นหลักแม่ทัพแย่ลูเขามองว่าถ้าล้มตระกูลหยางได้ก็เท่ากำจัดศัตรูกว่าครึ่งของทัพต้าชิงได้ตัดฉากมายังกำแพงเมืองหวนโจว ที่ตอนนี้อำมาตย์พานเป็นคนดูแลศึกที่อยู่ด้านนี้มีราชโองการให้อำมาตย์พานนำกำลังไปช่วยแม่ทัพหยางที่อยู่ในหุบเขาหมาป่าโดยเร็วอำมาตย์พานรับราชโองการแต่เขาไม่ได้คิดที่จะไปช่วยแต่อย่างใดแต่ถ้าไม่ทำตามก็คงไม่ได้เขาจะเขียนคำขอไปยังฮ่องเต้ให้เข้าใจในสถานการณ์ในตอนนี้ ตัดฉากไปยังหุบเขาหมาป่าตอนนี้แม่ทัพหยางและคนที่รอดตายได้ตั้งกำลังป้องกันแต่มีคนเจ็บมากกำลังคนที่ตอนนี้แทบไม่เหลือแล้วถ้าพวกทัพเหลียวโจมตีพวกเขาก็คงไม่รอดขุนพลหูที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่แม่ทัพหยางทุกสนามรบและแม่ทัพหยางก็ยังสงสัยว่าทำไมแม่ทัพเย่รูไม่ยอมบุกโจมตีพวกเขาสักทีพวกมันกำลังจะรออะไรกันแน่จนทัพของลูกชายของแม่ทัพหยางเดินทางมาถึงแล้วแม่ทัพหยางเข้าใจในแผนการของแม่ทัพเย่รูแล้วแม่ทัพหยางจึงบอกลูกๆไปว่า10 ปีที่ผ่านมาทัพของต้าชิงได้สังหารพวกเหลียวไปกว่า 300,000 นายกองทัพของเหลียวไม่เคยมีใครรอดไปได้ตอนนี้ลูกชายของแม่ทัพอย่างเย่รูต้องการแก้แค้นที่ไว้ชีวิตแม่ทัพหยางก็เพื่อจะรอให้ลูกๆทุกคนมารวมตัวกันเพื่อจะได้เข้าโจมตีฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้หมดแม่ทัพหยางจึงบอกให้ชายหนึ่งพาน้องออกไปจากที่นี่โดยเร็วแต่ลูกทุกคนไม่ต้องการทิ้งพ่อไว้ที่นี่ชายเจ็ดจึงบอกว่าฮ่องเต้ได้มีคำสั่งให้อำมาตย์พานยกทัพมาช่วยพวกเขาแล้วพวกเขาควรรออยู่ที่นี่แล้วคอยช่วยกันต่อสู้แต่คุณพลหูก็บอกว่าถ้าอำมาตย์พานอยากจะช่วยพวกเขาจริงก็คงช่วยไปแล้วถ้าตอนนั้นอำมาตย์พานได้ส่งกำลังเสริมมาช่วยก็คงไม่เป็นแบบนี้ตอนนี้อาการของแม่ทัพหยางเริ่มไม่ดีขึ้นแล้วชายห้าที่รู้เลยว่าธนูดอกนี้เป็นธนูอาบยาพิษต้องรีบรักษาด้วยด่วนชายหนึ่งจึงจะหาทางออกไปจากที่นี่เส้นทางที่ข้าศึกไม่อาจจะรู้ได้ให้ชายหกชายเจ็ดดูแลพ่อที่นี่และให้ชายห้าดูแลแผลให้กับพ่อชายห้าจัดการดึงลูกธนูออกพิษตอนนี้ได้ซึมเข้าไปในไขกระดูกแล้วชายห้าจึงต้องรีบจัดการรีบพิษออกมาให้ได้มากที่สุดชายเจ็ดที่เห็นพ่อตัวเองเจ็บแบบนี้ก็รู้สึกผิดที่อำมาตย์พานไม่ยอมส่งคนมาช่วยก็เพราะว่าชายเจ็ดไปฆ่าลูกชายของอำมาตย์ทำให้อำมาตย์คับแค้นใจชายเจ็ดจึงขอรับผิดชอบเรื่องนี้เองโดยเขาจะควบม้าไปยังเมืองหวนโจวเพื่อไปขอกำลังเสริมจากอำมาตย์ชายหกก็ห้ามแต่เขาก็ไม่ยอมฟังทำให้ชายเจ็ดออกจากหุบเขาหมาป่าไปยังเมืองหวนโจว แล้วการโจมตีก็ได้เริ่มขึ้นแม่ทัพแย่ลู่สั่งให้ยิงลูกหินเข้าถล่มหุบเขาหมาป่าถล่มให้หนักแล้วทหารราบก็เข้าโจมตีเก็บกวาดให้หมดตอนนี้คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วชายหนึ่งจึงถามชายหกว่าน้องเจ็ดหายไปไหนตอนนี้น้องเจ็ดไปยังเมืองหวนโจวขอกำลังเสริมจากอำมาตย์พานพวกทหารเหลียวปิดล้อมพวกเขาหมดแล้วชายหนึ่งจึงบอกให้แยกกำลังเป็นสองกองขุนพลหูดูแลท่านแม่ทัพฝ่าพวกมันออกไปจากที่นี่ให้ได้ชายหาที่เก่งในการใช้ธนูจะคอยคุ้มกันแม่ทัพหยางไปตลอดเส้นทางพวกมันมีมากจนตอนนี้ลูกชายทั้งหกเริ่มจะต้านพวกมันไม่ไหวแล้วขุนพลหูจึงให้แม่ทัพหนีไปเขาจะขอถ่วงเวลาพวกมันไว้ให้ แล้วขุนพลฮูก็ถูกจัดการฆ่าตาย ส่วนลูกทั้งหกก็ผ่าพอฝ่าทหารพวกมันออกไปจากหุบเขาหมาป่าได้สำเร็จรอดตายมาได้แค่ลูกทั้ง6คนและแม่ทัพหยางเท่านั้นแม่ทัพแย่ลูได้เข้ามาดูที่หุบเขาหมาป่าขุนนางก็เริ่มไม่พอใจที่แม่ทัพแย่ลูทำงานไม่สำเร็จเอาแต่เล่นกับพวกตระกูลหยางขุนนางจะเอาเรื่องที่แม่ทัพแย่ลูทำผิดพลาดครั้งนี้ไปทูลให้กับไทเฮาได้รับทราบทำให้แย่ลูจึงปล่อยขุนนางปากมากคนนี้ไปไม่ได้เขาจัดการตัดคอขุนนางคนนี้ทิ้งทันทีแม่ทัพแย่ลูจึงสั่งให้จัดทหารม้าฝีมือดีที่สุด100คนติดตามแม่ทัพแย่ลูเพื่อตามไล่ล่าแม่ทัพหยาง ส่วนแม่ทัพหยางอาการของเขาก็เริ่มแย่ลงไปทุกขณะเนื่องจากได้รับพิษเข้ากระดูกแล้วพวกเขาจึงต้องหยุดพักไม่อย่างนั้นแม่ทัพหยางนี่ตายแน่ แม่ทัพหยางเห็นสภาพลูกๆของตัวเองแต่ละคนมีแต่คนได้รับบาดเจ็บทุกคนต้องรีบรักษาตัวเองพวกมันคงไม่ปล่อยพวกเขารอดไปได้ง่ายๆแน่นอน ตัดฉากมายังกำแพงเมืองหวนโจวชายเจ็ดได้มาถึงหน้ากำแพงแล้วทหารบนกำแพงเล็งธนูมายังชายเจ็ดชายเจ็ดก็ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาคือลูกคนที่เจ็ดของแม่ทัพหยางเขาขอพบอำมาตย์พานแต่อำมาตย์ที่อยู่บนกำแพงกลับไม่ยอมเปิดประตูกำแพงชายเจ็ดต้องการให้อำมาตย์นำทหารไปช่วยพ่อของพวกเขาอยู่ที่หุบเขาม้าป่าทีตอนนี้ทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกันอยู่แต่อำมาตย์พานไม่ต้องการที่ช่วยตระกูลหยางและที่สำคัญคนที่ฆ่าลูกชายของเขาก็อยู่ตรงหน้าแล้วอำมาตย์พานจึงบอกให้ชายเจ็ดไสหัวไป ชายเจ็ดที่โกรธอำมาตย์พานเป็นอย่างมากเขาจึงขว้างหอกเข้าหาอำมาตย์พร้อมอำมาตย์ได้สั่งยิงธนูฆ่าชายเจ็ดจนเขาได้ตายทันทีแม่ทัพหยางเสียลูกคนที่7ไปแล้วส่วนแม่ทัพหยางเขาได้นอนหลับและฝันเห็นหน้าลูกชายคนที่7มาอยู่ตรงหน้าของเขาชายเจ็ดมาขอลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแม่ทัพหยางก็ละเมอเดินไปมาจนได้เห็นภาพหลอนท่านอาจารย์ที่แม่ทัพนับถือแม่ทัพถามท่านอาจารย์ไปว่าเห็นลูกชายคนที่7ของเขาบ้างไหมท่านอาจารย์ก็ตอบว่าตอนนี้ชายเจ็ดเขาไม่อยู่แล้วท่านอาจารย์บอกอีกว่าถ้าแม่ทัพจะอยู่อย่างผู้แพ้หรือจะตายอย่างผู้กล้าให้แม่ทัพเลือกเอาแล้วกัน ตัดฉากไปยังฮูหยินขุนนางคนหนึ่งได้เข้ามาหาเธอและบอกข่าวไปว่าอำมาตย์พานกราบทูลต่อฝ่าบาทศึกที่เมืองหวนโจวเขาไม่อาจจะละทิ้งไปได้ส่งกำลังไปช่วยแม่ทัพหยางไม่ได้พวกเขาต้องต่อสู้เพียงลำพัง ฮูหยินภาวนาอย่าให้ลูกและสามีของตัวเองต้องเป็นอะไรเลยส่วนแม่ทัพหยางตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องจากลาลูกๆแล้วแม่ทัพหยางได้สิ้นลมตายอย่างมีเกียรติลูกๆต่างเสียใจที่ไม่สามารถช่วยพ่อตัวเองได้พวกเขาจึงจำใจจะต้องฝังพ่อไว้อยู่ที่นี่แต่ชายหกเขาไม่ต้องการฝังพ่อไว้ที่ห่างไกลบ้านเช่นนี้แม่ต้องการให้พ่อได้กลับบ้านได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายชายหกจึงต้องการพาศพของพ่อกลับบ้านลูกทุกคนก็เห็นด้วยทั้งหกจึงต้องพาศพแม่ทัพหยางกลับไปด้วยโดยจะให้ชายหกเป็นคนดูแลศพพ่อส่วนอีก5คนจะคุ้มกันตลอดเส้นทางทหารม้าของแม่ทัพแยลูพวกมันไม่มีการหยุดพักไม่มีการเหน็ดเหนื่อยจนตอนนี้ไล่ตามพวกเขามาใกล้เข้ามาแล้วชายห้าผู้ที่ดูท้ายขบวนได้เข้ามาบอกชายหนึ่งว่าแม่ทัพแยลูและทหารของเขาพวกมันอยู่ห่างพวกเขาแค่เขาด้านบนเท่านั้นชายสองจึงเสนอไปว่าถ้าอย่างนั้นก็จัดการพวกมันฝ่าพวกมันออกไปให้ได้แต่ชายหนึ่งเขาไม่ต้องการให้น้องๆมาเสี่ยงแบบนี้ชายหนึ่งจึงสั่งให้ทุกคนรีบหนีไป เขาจะถ่วงเวลาพวกมันอยู่ที่นี่เองแต่ดูเหมือนว่าน้องๆกลับไม่ต้องการให้ใครมาเสียสละชีวิตอีกแล้วกลับบ้านก็ควรกลับพร้อมกันแต่ชายหนึ่งก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นทุกคนก็คงไม่รอดอย่างน้อยต้องมีคนรอดเพื่อกลับไปหาแม่ที่ตอนนี้รอพวกเขาอยู่ที่บ้าน แล้วเสียงข้าศึกก็กำลังใกล้เข้ามาหาพวกเขาแล้วชายหนึ่งจึงสั่งให้ทุกคนรีบหนีไป ชายหนึ่งก็ได้เผชิญหน้ากับทหารของแม่ทัพแยลู่พวกมันก็มีมากชายหนึ่งเขาพยายามสู้สุดชีวิตฆ่าพวกมันและถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุดแต่ผลสุดท้ายแล้วชายหนึ่งก็ไม่อาจจะสู้พวกมันได้และก็ถูกแม่ทัพแยลู่สังหารก่อนที่ชายหนึ่งจะตายแม่ทัพแยลู่ได้บอกเรื่องหนึ่งให้รู้ถึงความเจ็บปวดที่เขาเคยเจอมา พ่อของแยลู่ตายในสนามรบเขาภูมิใจในตัวของพ่อและไม่เคยโทษแม่ทัพหยางแต่สิ่งที่แยลู่แค้นที่สุดนั่นก็คือแม่ของเขาต้องมาตรอมใจตายจากเขาไปแยลู่จึงไม่อาจจะปล่อยความแค้นนี้ไปได้แยลู่จึงสาบานว่าเขาจะตามไล่ล่าแม่ทัพหยางตามด้วยลูกของแม่ทัพหยางทุกคนฆ่าทีละคนเพื่อให้ฮูหยินได้รับความเจ็บปวดเหมือนกับแยลู่เคยได้รับมาก่อนทนทุกข์ทรมานให้มากกว่าที่แม่ของแยลู่ได้รับขณะนั้นเองชายสองก็ควบหมากลับมาหาเพื่อจะช่วยพี่ของตัวเองแต่ก็ไม่อาจจะจัดการพวกมันได้เช่นกันชายสองก็ถูกสังหารตายไปอีกคนส่วนทางด้านลูกชายของแม่ทัพหยางตอนนี้ก็เหลือแค่ชาย3ชาย4ชาย5และชาย6พวกเขาควบม้าไปถึงป้อมปราการที่ใช้ในการส่งสัญญาณชาย4และชาย5จะถ่วงเวลาพวกมันไว้ให้ชาย3และชาย6พาพ่อกลับบ้านให้ได้และชาย4และชาย5ขอให้คนที่ดูแลป้อมปราการช่วยพวกเขาเทน้ำมันจุดไฟล่อพวกมันให้มันติดกับขังพวกมันในเปลวไฟและชายทั้งสองก็จัดการฆ่าพวกมันอยู่ที่นี่เองทางคู่เขาจัดการพวกมันฆ่าพวกมันให้หมดและเสียสละตัวเองเพื่อให้พ่อเดินทางปลอดภัยทางคู่ใช้กำลังสุดท้ายของตัวเองผลักพวกทหารจนตกหน้าผาพร้อมกับพวกเขาด้วยและทางคู่ก็จากไป แต่ฉากไปยังชาย3และชาย6ที่กำลังควบม้าให้เร็วที่สุดเพื่อกลับไปยังบ้านแต่ระหว่างทางม้าของชาย3ก็ถูกธนูเล่นงานข้าศึกมีมือธนูเก่งที่ไม่แพ้ชาย3ชาย3จึงสั่งให้ชาย6รีบพาพ่อกลับบ้านโดยเร็วที่สุดทางนี้เขาจะจัดการเองทั้งสองจะเข้าต่อสู้ด้วยอาวุธธนูอาบยาพิษและทหารคนนี้นี่เองที่ฆ่าพ่อของพวกเขาชาย3จึงได้โอกาสเข้าไปชิดตัวและจัดการฆ่าทหารคนนี้ลงไปได้และขณะนั้นหอกของแม่ทัพแยลูก็พุ่งเข้าหาชาย3อย่างจังจนเขาได้ตายในที่สุดตอนนี้ก็เหลือแค่ชาย6ที่กำลังควบม้าพาพ่อกลับบ้านชาย6ที่เห็นกำแพงเมืองของพวกเขาแล้วอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วแต่แม่ทัพแยลูก็ตามเขามาทันจนได้ชาย6ที่ไม่อาจจะหนีไปไหนได้แล้วและชาย6ก็แค้นแม่ทัพแยลูเป็นอย่างมากเขาจึงขอสู้กับแม่ทัพแยลูเขาจะไม่หนีอีกแล้ว แม่ทัพฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดาชายหกผู้ที่ไม่เคยออกรบมาก่อนก็ถูกแม่ทัพเล่นงานแต่ด้วยลูกอึดและฮึดสู้สะสมกับความแค้นชายหกเขาจัดการล้มแม่ทัพแย่ลู่ลงไปได้แต่ชายหกเขากลับไม่ต้องการฆ่าแม่ทัพและบอกให้แม่ทัพจำชื่อของเขาเอาไว้เขาคือลูกชายคนที่6เขามีชื่อว่าหยางเหยียนเจ้าแต่แย่ลู่เขากลับไม่คิดจะยอมแพ้และต้องการจะฆ่าชายหกให้ได้ทำให้ชายหกจึงต้องจัดการฆ่าแม่ทัพแย่ลู่ทันที ชายหกได้พาพ่อของตัวเองกลับมายังบ้านมาหาผู้เป็นที่รักที่รอคอยให้พวกเขากลับมาตระกูลหยางก็เหลือแค่ชายหกที่ยังรอดจากการศึกครั้งนี้หลังจากการตายของแม่ทัพแย่ลู่ทำให้กองทัพของแคว้นเหลียวขาดผู้นำกองทัพไทเฮาแคว้นเหลียวไม่มีทางเลือกจึงต้องถอนกำลังออกจากเมืองหวนโจวแต่แคว้นต้าชิงสงบได้ไม่นานก็โดนแคว้นเหลียวลุกลานอีกครั้ง แม้อำมาตย์ผาไม่ได้ถูกลงโทษแต่เขาก็ต้องทนอยู่อย่างอัปยศส่วนร่างไร้วิญญาณของชายหนึ่งชายสองชายสามชายเจ็ดได้ถูกนำกลับมาทำพิธีอย่างสมเกียรติแต่ไม่อาจจะพบร่างของชายสี่และชายห้าที่ตกหน้าผาไปได้ส่วนชายหกได้สานต่อปฏิฐานของบรรพชนปกครองประเทศชาติและได้แต่งงานกับองค์หญิงไฉเรื่องราวของขุนศึกตระกูลหยางได้กลายมาเป็นตำนานจวบจนทุกวันนี้แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องสุภาพบุรุษตระกูลหยางหนังในปี 2013 ครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ